ซื้อรถยังไงให้เหมือนถูกหวย กับรถสวยคุณภาพดีเกรดพรีเมียม พร้อมตรวจเช็ค 210 รายการผ่านเครือศูนย์ MMS Boss Service มีที่นี่ให้คุณเลือกชมแล้วครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรารีวิวกันแบบถึงพริกถึงขิงกันเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูรับชมสภาพห้องเครื่องนะครับผม เครื่องยนต์นิ่งมากเลยนะครับผมของเรานะครับการันตีนะครับผมเลขไมล์แท้นะครับ แล้วก็ไม่มีประวัติการชนหนักนะครับผม โอเคนะครับ ห้องเครื่องผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันนิดนึงนะครับ ผมตอนนี้ผมเปิดประตูไว้ทั้งหมด 4 ด้านเลยนะครับ โอเค พวงมาลัยนะครับผม ยังไม่มีรอยถลอกรอยอะไรเลยนะครับผมอันนี้จะเป็นหน้าของเลขไมล์นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นคอนโซลด้านหน้านะครับ โอ้โห สวยสะดุดตากริบมากเลยนะครับผม สำหรับรถที่นี่นะฮะแล้วก็เบาะนะครับเป็นเบาะหนังด้วยนะครับ กระจกปรับไฟฟ้า 4 ด้านนะครับ พร้อมกับหูพับข้าง โอเคเดี๋ยวเรามาชมเบาะหลังครับผม เดี๋ยวสโลว์ให้ดูเลยนะครับผม โอ้โห สำหรับท่านใดที่หาอยู่นะครับผมไม่ควรพลาดเลยนะฮะ สำหรับคันนี้นะครับ แล้วก็ที่ผมชอบเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับ คือต้องบอกว่าเขาเป็นรถที่อเนกประสงค์จริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าเปิดฝาท้ายมาเนี่ย คือพื้นที่ตรงเนี้ยของเขาอะครับ เอาจริงตรงเนี้ยมันก็สามารถเก็บของได้พอตัวถูกไหมครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยแจ๊สเนี่ยผมจะชอบตรงนี้มากเลย เพราะว่าผมเคยไปขนตู้ไวน์อะครับที่ สุขุมวิทนะครับที่คอนโดก็คือสามารถเก็บได้2ตู้เลยนะครับ คือจะเอาง่ายๆบอกว่า เนี่ยวางลงได้แบบสบายมากเลย เดี๋ยวตอนแรกนั่งให้ดูก่อนแล้วกันครับ ก็ยังไม่ชนนะฮะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็น slope ขึ้นข้างบนอีกนะครับทำให้นั่งไม่รู้สึกอึดอัดนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยครับว่าอเนกประสงค์แล้วก็สามารถจุบรรทุกของได้จริงครับผมสำหรับ Honda Jazz คันนี้ครับ รับชมสิ่งที่น่าสนใจกันไปแล้วนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งเลยแล้วกันนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับ 1.5 นะครับ รุ่น V ปี 2015 นะครับ คันนี้นะฮะเชื่อว่าหลาย ๆ คนอยากทราบแล้วนะครับว่าราคาเท่าไหร่ครับผม ราคาพิเศษไปเลยนะครับ ตอนนี้สำหรับคนที่ดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ เพียง 37,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ต้องบอกว่าคุ้มมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าราคาที่ดูหน้าเว็บอยู่นะครับ จะเป็นราคาที่สูงกว่านี้แน่นอนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่นะครับ สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ราคานี้นะครับผม เบอร์ติดต่อครับ 063 206 9770 ครับ เบอร์ติดต่อแทนโดยตรง 24 ชั่วโมงนะครับ และก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่ต้องการจะขายรถหรือว่าเทิร์นรถนะครับ ของเรานะครับมีบริการรถมือ 2 ครบวงจรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งซื้อขายแลกเปลี่ยนรถคันเดิมเทรดอินทางเรามีบริการให้คุณลูกค้าครบเลยครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ท่านใดที่ชอบนะครับ รบกวนกดถูกใจและกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้แทนนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ